มันเปล่าประโยชน์ที่จะต่อต้านแล้วนะองค์หญิง
ถ้าจะให้ดิฉันตกอยู่ในมือของคุณแล้วก็ฉันขอยอมตายดีกว่า
แล้วคิดจะทำอะไรล่ะ จะโดดลงข้างล่างเหรอ
ลาก่อนค่ะ โซนิก
เฮ้ยอย่าคิดว่าจะหนีไปได้นะ
เมื่อกี้นี้ถือว่าไม่เลวเลยนะ
ก็มันเผลอขยับตัวไปเองนะยังไงก็ต้องหนีออกมาให้ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องขอบคุณเธอมากนะโซนิก
เอ่อ <laughs> ฮะ
โซนิก
ไถผ่านมันไปด้วยกันเถอะ
ค่ะ
พุ่งทะลวงเข้าไปกันเลย ฮึดฮ่า ฮึด ฮ่าฮ่า ฮึด
โซนิกดูเหมือนเธอจะจับเถาวัลย์นั่นได้นะถ้าเธอโดดตอนที่หน่อมันเรืองแสงแล้วก็เธอก็จะโดดได้สูงขึ้นนะ
ฮึด ฮ่า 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 ฮึด ฮ่าฮ่า จับเอาไว้แน่นๆนะ ฮึบฮ่า เราจะลุยผ่ากลางไปแล้วนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า จะออกจากถ้ำแล้วนะ
โซนิกทางขวา
วิ่งไปเลย เอลิสไม่เป็นอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าพวกเจ้ารวมพลังเข้าด้วยกันแล้วก็ พวกเจ้าจะสามารถเดินบนน้ำได้
ถ้าจมน้ำไปแล้วก็ไม่สวยแน่
น่าจะกระโดดขึ้นไปและสไลด์ตรงนั้นได้นะ
ดอกบัวนี่น่าจะใช้เป็นทรัมโพลีนได้นะ
ทำได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย พวกมันคงไม่ตามพวกเราแล้วล่ะ
เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวฉันไปดูให้อีกทีนะ เอลิสทำใจให้สบายแล้วกลับไปที่ปราสาทดีกว่านะ
ค่ะ โซนิก ฮะ สวยจังเลย ฉันไม่เคยเห็นดอกไม้มากมายขนาดนี้มาก่อน เธอได้ออกไปเห็นโลกมากมายแบบนี้เสมอเลยใช่ไหมโซนิก
ใช่
ถ้าเธอหยุดเขาคนนั้นลงได้แล้ว เธอก็จะไปจากประเทศนี้ใช่ไหม แม้จะเจอเรื่องน่ากลัวมา แต่ที่จริงแล้วฉันก็สนุกอยู่นะ ไม่ใช่ในฐานะเจ้าหญิงแห่งโซเลนา แต่เป็นตัวฉันที่ได้ใช้เวลาในฐานะเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นครั้งแรก
เป็นเจ้าหญิงเนี่ยดูไม่ง่ายเลยเนาะ
แต่ว่าฉันน่ะ รักประเทศนี้มากๆเลยนะ ทุกคนในปราสาท เหล่าเด็กๆ และประชาชนทั้งปวง รวมถึงท่านพ่อที่เสียไปและท่านแม่ด้วย
เจ้าจะต้องไม่ร้องไห้นะเอลิส จงเป็นราชินีที่เข้มแข็ง จะไม่ร้องไห้แม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
เพราะงั้น นั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องปกป้องประเทศแห่งนี้ ฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ว่ามันหมายถึงอะไร โซนิก ยามที่เธอออกเดินทางอีกครั้งนั้น จดจำที่แห่งนี้เอาไว้ด้วยนะ
ฉันสัญญาเลย เอลิส
ไม่เป็นไร ขอโทษนะคะ จะร้องไห้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้น
เอลิส สไมล์